สวัสดีครับนี่ครับอยู่กับน้องๆเหมือนเดิมครับนี่ครับคนท็อป
ดีครับ ครับ มาแล้ว
มะนาวหวานมาแล้ว นี่ครับ ยังก่อน
ไก่ครับ
ไก่ครับ
ไก่อบโอ่งที่พ้นท็อปอยากกินครับมื้อนี้จัดให้ครับผมเนี่ย4 ตัวครับ
สี่ตัว
4 ตัวเน้นๆไก่อบโอ่งเพื่อพ้นท็อปโดยตรง มาปูมานี่ครับใส่ยังก่อนตำสี่เกลือนะครับใส่นี่สูตรอาจจะบ่คือเก่านะครับผมก็ ครูพักยังเขาเอิ้นยังอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นี่ครับมียังก่อนนี่ซูมา ตะไคร้ กระเทียมพริกไทยรากผักชี รากผักชีเราใส่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บพอไหมแค่นี้
ครับ
หวานพอแล้วใช่ไหมคนชอบหวานอยู่แล้ว
หวานแล้วครับจ่าช่วงนี้หวานเจี๊ยบ
ติดหวานครับ
นี่ครับ มื้อเที่ยงนะครับเน้นสนุกสนานซอสหอยซีอิ๊วขาวอยู่ไหน โอ้ ฉีกถุงนี่ฉีกถุงออกฉีกไม่ต้องใหญ่นะ ซอสหอยครับนี่ครับสูตรน้ำมักนะครับ กับผู้ใดสนใจหรือว่า ชอบก็ไปสามารถดัดแปลงเป็นอาชีพได้นะครับเมนูนี้น้ำปลา
ตรงนั้นไม่มีครับ ไม่มี
ฉีกเลยกัด ผงชูรส ผงชูรสเราอยู่ไหน ดูดีๆนะรสดีไหมหารสดีมาก่อน น้ำตาลด้วยนี่
ตาครับจ่า
โอ้ย
เก็บเหมือนกันครับ
บนท็อปบนท็อปอีกแล้วน้ำ ผงชูรสครับ
รสดีครับ
รสดีขาดยังอีกอะ น้ำปลาแดกใส่อยู่บ่
ไม่ต้องใส่
เอาสักหน่อยครับจ่า
แต่จ้าครับ
อย่าว่าเลย
สูตร
เอาสักหน่อยเลยนี่ครับน้ำมันพืชนิดหน่อยครับผมนี่เด้อ ใครจะขยำเนี่ยจ่ายอีกแล้วกูว่า <laughs> เดี๋ยวมือต่อไปเนี่ยพ้นทอเพชรนะครับ
ได้ครับจ่าได้ครับ
เป็นใช่ไหม
เป็น ไม่เป็นนะเป็น
เป็นเรื่อง
ไม่เป็นนะจ่าไม่เป็น
<laughs> เป็นหรือไม่เป็นสรุป
ไม่เป็นครับ
อ่ะนี่ครับขออนุญาตใส่มือด้วยครับ จ่ายอีกแล้วใช่ไหม มือจ่าสะอาดสุดแล้วเขาบอก ล้างมือแล้วเด้อครับผม ขาดอะไรนี่เราเต็มแล้วนะ
นี่ครับขาดนี่ครับ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอ
ผลท็อปนี่ครับก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับก็ เราก็เน้นสนุกสนานครับเหมือนเดิมครับผมเน้นสนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ใช่ไหมท็อป
ใช่ครับ
มื้อเที่ยงว่างๆครับผมอาศัยแบบ เขาเอิ้นมาไงก็ใช้ความแซ่บนำความสุข
ใช่ครับอย่าไปซีเรียสครับ
อย่าไปซีเรียสครับดูกันง่ายๆครับนี่ครับน้องๆแต่ละคน อิ่มท้องกันอยู่แล้ว
ไปซีเรียส
ปูกินได้ไหมเนี่ยเมนูเนี้ย
ได้ครับ
อยากกินป่ะ
อยากครับ
มาไก่มา
แล้วดีหมู
หมักเลยนะครับนะ หมักลงมาเลย
ไก่ตัวอย่างเบ้ง
เอามา นี่ครับ
ไก่เนื้อด้วยนี่
ผมจะแช่หมักไว้ประมาณมื้อนี้ผมมีสูตรเร่งรัดนะครับอาจสิบ่นัวปานใดแต่พ้นหมักอีหลีก็ต้องหมักประมาณเขาหมักประมาณ2 ชั่วโมงนะไก่เนี่ย
ความจิ้มครับ
ใช่ไหม จิ้มไหม เราไม่ต้องจิ้มเหมือนนะ
จิ้มหนัง
เราอาบพอ
เราจิ้มน้ำจิ้ม
ถือไว้ถือไก่ไว้ คนละตัวถือไก่ไว้เดี๋ยวจะเอาหมักแล้วก็ใส่นี่ครับ
ท็อปเปอร์ตัว
ถ้าคนเห็ดสร้างอาชีพก็สิหมักเป็นคืนนะบางเทื่อก็หมัก
หมดแล้ว
ถือไว้ หมัก2 ชั่วโมงขึ้นสิเอาน้ำออกหน่อยเอาน้ำออกหน่อย
เอาบอลน้ำ
นี่ครับเห็ดแบบเรียวๆกันนะครับ เทน้ำออก เร็วๆเอาในไก่ลงตัวหนึ่ง ทีละตัวแล้วครับนี่ จำอาบไก่แหละครับครั้งที่แล้วเฮ็ดจังซี่บ่ผมจำบ่ได้เลย <laughs> ทำอย่างนี้ไม่ดิว ได้กินฮะ
ลืมสูตรครับ
ลืมสูตรแล้ว นี่ครับ เฮ็ดไปก็ลืมไปนี่ครับพลก๊อฟเป็นไงนะแม่อะไรนะพลก๊อฟ แม่ยังก่อน
แม่เบิ่งทุกคลิปแล้ว
แม่เบิ่งถึงคลิปนั่งยังก่อน
ทางหยาอยู่กับเบิ่งครับ
นั่งเสียหยาทางหยายังเบิ่ง นี่ครับความหักความห่วงใยจากผู้ปกครองครับ
เครื่องจะพอไหมจ่า
เนี่ย
เครื่องจะพอไหมครับ
เครื่องจะพอไหม พอสิเราต้องทำมันพอ นี่ครับ
อืม เดี๋ยวกินสดๆแล้วจ้ะ
เมนูนี้พลท็อปไม่กินไก่ครับ
กินครับ
เอา
เดี๋ยวผมจะกินสดๆด้วยเนี่ย
อันนี้ตัวกินไก่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
กินสดๆเลยเหรอ
ใช่ครับผมจะกินสดๆเลย
โอ้โหนี่ครับด้วยความหิวครับ
อุ้ย
ตัวหนึ่งนะ นี่ครับ4 ตัวนะครับ บางคนเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นสิบ่ใส่ เขาไม่ใส่ตะไคร้ใช่ไหมเขาทำขาย ใช่ไหม
แล้วแต่
แล้วแต่
แต่ว่า
สูตรครับ
ร้านครับ
นะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นเขาใส่แต่เราทำกินครับผม อาจจะ ดัดแปลง
สูตรสมุนไพร
คืออาบก็อาบแน่จ้ะ
ต้องกินแบบว่า เนื้อนุ่มหนังกรอบ
นะเอาไก่มาลงทีนี้ ไก่มาลงไก่เนี้ยเนี่ย วางจ้าจับเองจ้าจับเองสู้ เดี๋ยวเปื้อนมือ นะ
เปิดเรื่อง
เปื้อนแล้ว
เปิดแล้วครับ
เอามาเทอันนี้เท ลง นี่ครับหมักไว้แล้วครับประมาณผมเอาครึ่งชั่วโมงพอครับเดี๋ยวมันบ่ทันกินหิวข้าวหรอกพ้นท้องหิวแล้ว
หิวแล้วครับจ่า
ฮะ
มีข้าวเหนียวไหมครับจ่าวันนี้
มี
อื้อหือ
ไม่กินข้าวเหนียวใช่ไหม
กินครับจ่า
เอาเขาบอกพ้นท้องไม่กินข้าวเหนียว
กินครับ
นี่ครับหมักไว้ประมาณ ผมเอาครึ่งชั่วโมงพอครับคนนึงเขาสิหมักประมาณ2 ชั่วโมงหรือว่าค้างคืนไปเลยครับโอเคครับนี่ครับเดี๋ยวเราเบิ่งการ ยังก่อน การ อบโอ่งอีกทีหนึ่งครับโอเคครับ นี่ครับผมเขาหมักไว้ระยะหนึ่งครับพลท็อปหิวข้าว ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วครับจ่า
นี่ครับอ่ะ
น่าจะชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอะไร
ชุ่มฉ่ำแบบว่าตะไคร้หวานนะหลุมจ้อครับจ่า
อารมณ์ชอบแปลว่า
แปลว่าอร่อยเลิศครับ
<laughs> เมื่อวานมีคนถามอยู่เนาะภาษาญี่ปุ่นอะไรมุติมัดอะไรนะ
มันไม่มีความหมายครับ
เอาไม้มา นี่ครับเสียบไก่เขาด้วยครับ มันอาจจะบอกคือเก่าด้วยเนี่ยดูไว้นะพลท็อปอาจจะเป็นอะไรนะ พลท็อปไก่อบโอ่ง นี่
ฮอป ไก่อบโอ่งซิ่ง ซาเล้งข้าง
ขายที่ไหน
เดี๋ยวจะไปขายชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ
ครับ
ทำไมไปขายชัยภูมิอ่ะ
บ้าน
น่า
เกิดพ่อครับบ้านพ่อ
จริงเปล่า
ใช่ครับ
นึกว่าบ้านน้องบี
บีมครับจ่าชื่อบีมครับ
บีมหรือบีจริงเปล่า
บีมครับ ใช่ครับจ่า
เฮ้ย จ่าได้ยินว่าบีนะทำอะไรบีวันนั้นน่ะ
ไม่ใช่ครับจ่าบีมครับ
นี่ครับผม เฮ็ดแบบสนุกสนานกันด้วยครับ เอาใครจะไป เดี๋ยวถือไว้
เป็นเรื่อง
เอา นั่นมาที่ห้อยอยู่ไหน พลท็อปในพลท็อปไปห้อยนะครับ นี่ครับเฮ็ดกินง่ายๆไป ห้อยเป็นบ่นี่
เป็นอยู่ครับจ่า
ไป
เอ้ย
นี่นะ เดี๋ยวไม่ตรงอ่ะเราต้องเสียบใหม่ ภาษาอีสานเหินบกเกิง เอ้า
เกิง
บกเกิง รู้จักไหมบกเกิง เอ้า ได้ปะ ไป ตัวใหม่มาไม้มา ไม้หน่อย
โหร้อนตีเลย
เปิดดิผ้า
ร้อนมาก
ลักทุลีครับเมนูนี้ นี่ครับอยากกินให้มันทำครับ
ไปไหนจะ ร้อนนะเรา
ไฟแรงใช่ไหม ใส่ถ่านเยอะมา
ว้าว
ได้บอ
ได้ครับจ่า
เป็นตาแซ่บบอ
โอ้ ป๊าด
ทีเด็ดไหม
น่ากินเลยครับจ่า
น่ากินเลยนี่ครับ เสียบไก่กันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบไก่กันนะครับผมโอเคครับ นี่ครับผมเสียบเรียบร้อยครับ3ตัว จะให้พลท็อปคนที่อยากกินเอาไปห้อย คิดว่าจะแซ่บไหมเมนูนี้
อร่อยครับจ่าผมว่าหมดครับ
หมดไหมแต่ว่าไม่น่าหมดว่ะ
ผมว่าหมดครับ
ฮะบอลไอ้นี่ ชื่ออะไรนะ บอล
รัตนเวช
บอลอะไรนะ
บนรัตนเวช
บอลรัตนาเวทคือยังไงวะรัตนาเวท
รัตนวัฒน์ครับ
อ๋อ มาท็อปอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวหนึ่ง3ตัว ไปนี่ครับ3ตัวเดี๋ยวตรงไหมได้ไหม
ไอ้บื้อลองร้อนนี่
สี่ตัวพอดีครับ
โป่งร้อนด้วย
ได้บ่
มันหันออกคนละทาง
เดี๋ยวค่อยเกี่ยวออก นี่ครับผมเฮ็ดแบบ เรียวๆเลยนะครับจำสูตรได้ว่าบ่รู้ครับ เดี๋ยวนี่โทษโอ๊ะ ร้อน นี่ ใช่บ่ ปิดฝา โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตอบประมาณ อบไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะพลิกไปเรื่อยๆโอเคครับอบไปสักระยะหนึ่งครับมาเปิดเบิ้งครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ฉ่ำๆ ครับผม เฮาก็สิกลับไก่เลยครับบัดนี้ ขั้นตอนก็ละเอียดนิดนึงครับ ในการดูแลไก่เนี่ย ให้มันแบบ เฮาสิย่างอุณหภูมิไฟจั่งใดนี่ครับ นี่คือทุกคนต้องไป ผมว่าต้องไปปรับเปลี่ยนของเจ้าของมา ผมก็ฟ้าวในการเฮ็ด ไฟแรงก็สิไหม้จังซี่นะครับ เดี๋ยวรอกลับไก่กันครับ โอเคครับ นี่ครับผมผ่านไปเท่าไหร่วะ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเบิ่งครับมา วับ นี่
โอ้ย
เป็นจังใดล่ะ คนท็อป ดู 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 คนท็อป
โอ้ย
เอาเลยนะ เอาตัวไหน หมดไหมเนี่ย สี่ตัวเนี่ย
จ้า
ฮะ
หมดครับ
หมดจริงเหรอ
จริงครับ
จ่าว่าไม่หมดอ่ะ
หมดครับ
เป็นยังไง ได้บ่ นี่ครับ แซ่บๆ เบิ่งมาเบิ่งกันครับว่าน้องสิกินโดดบ่ โอเคครับผม